ตั้งใจอุทิศส่วนกุศล โดยพร้อมเพรียงกัน นึกถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายของเรานะโยมที่ล่วงลับไป หรือแม้นคนเป็นๆเราก็ระลึกนึกถึงเขาได้ บางคนที่จ้องจะเบียดเบียนเราเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่รู้ อะไรที่มันมีแรงจูงใจที่ทำให้เขาจงเกลียดจงชังเราเหลือเกินตั้งใจอุทิศให้เขา คำว่าอุทิศให้เขาก็คือให้ใจของเรามันอโหสินั่นแหละ ให้ใจเราอย่าไปคิดเล่นเกมกรรมนี้ต่อเขาจะเล่นก็เรื่องของเขา เราไม่รู้หรอกโยมว่าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามีใครบ้างที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา เราไม่รู้หรอกโยมว่าพรุ่งนี้เราจะเจอเจ้ากรรมนายเวร ใครที่ขับรถข้ามเลนมาชนเรา เราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราเราไม่รู้หรอกโยม เราไม่ได้ทำเขาแต่เขาก็คิดว่าเราทำและเขาก็เล่นงานเราไม่รู้หรอกโยม ว่าเราไปสร้างความจงเกลียดจงชังแต่ชาติไหนปางไหนอย่างไรมา ตั้งใจเถอะโยม แม้แต่พระพุทธเจ้า พระองค์ก็ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นในชาติก่อนโน้นนานมาแล้วพระองค์ก็ยังถูกใส่ร้ายใส่ความในชาตินี้ พระโมคคัลลานะ ก็ได้สร้างกรรมต่อบิดามารดาไว้เกิดมาชาติสุดท้ายเป็นพระอรหันต์ก็ยังถูกโจรทุบตีจนร่างแหลกละเอียด กระดูกหักไปทั้งตัว เราก็ไม่รู้หรอกโยมว่าพรุ่งนี้เราจะเจอเจ้ากรรมนายเวรอันไหนคนไหน และที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ดูเหมือนจะน่าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใสแต่น้ำใจเชือดคอ ต่อหน้าเราเขาก็พูดดีลับหลังเขาก็อีกอย่างเป็นนกสองหัวเป็นลิ้นสองแฉกตีสองหน้าหน้าอย่างหลังอย่าง หลายคนที่เจอเจ้ากรรมนายเวรมาแบบนี้ก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้เขาไป ขอให้ตั้งเจตนาลองสำรวจดูเถิดว่า เราไม่ได้ร้ายกับใครแต่เขาก็ร้ายกับเราเหลือทนเหลืออดเหลือทน มันก็ต้องทนละโยม มีใครบ้างละที่ไม่โดนพระพุทธเจ้าก็เจอ ทุกๆศาสดาของทุกๆศาสนาก็เจอด้วยกันทั้งนั้นขนาดเบอร์โตอันดับต้นๆของจักรวาลระดับพระพุทธเจ้าก็ยังเจอ และเราเองจะไม่เจอก็คงไม่ได้ แต่เราก็มีหน้าที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ไป ไม่รู้หรอกโยม ว่าคนที่เราไม่ได้ให้ร้ายเขาเขาจะให้ร้ายเราวันไหนก็ไม่รู้ ที่เจอมาแล้วตอนนี้หลายคนก็กำลังเจอหอกข้างแคร่อยู่ใกล้ๆตัวแท้ๆแต่ก็เล่นงานเราได้ตลอดเวลา หลายคนก็กำลังเจอ ดีต่อเขาสารพัดจะดีดีร้อยดีหมื่นดีพันแต่เขาก็ไม่ได้ดีกับเรา เขาก็ร้ายกับเราเจ้ากรรมนายเวรก็อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละโยม บางทีเด็กๆมาเกิดในท้องพ่อท้องแม่ ก็ใครจะรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรบางครั้งก็อธิษฐานใจสร้างเหตุปัจจัยเพื่อที่จะให้มาอยู่ใกล้ๆกับเรา มายืมมดลูกแม่นอนสักตั้งเก้าเดือน เก้าเดือนและเกิดมาหนูจะเป็นลูกที่ร้ายที่สุดเป็นลูกที่เลวที่สุดเท่าที่จะเลวได้ร้ายได้ จะทำให้คุณต้องเดือดร้อนตั้งแต่ฉันเกิดยันกระทั่งฉันตาย คุณจะไม่ได้หลับตาดีคุณจะไม่ได้นอนเต็มตื่นเต็มตา จองเวรกันขนาดนั้นทีเดียวเลยโยม แรงเหนี่ยวแห่งกรรมแห่งจิตที่เราไปสร้างเหตุปัจจัยไว้ มันก็มีผลพวงทำให้มาอยู่ใกล้ๆเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลกันเถอะโยม บางครั้งพ่อแม่ก็มาในนามของเจ้ากรรมนายเวรของลูกก็มี ลูกพอจะเจริญเจริญขึ้นมา ก็ไม่รู้อะไรเป็นเหตุปัจจัยเหลือทนที่พ่อแม่ก็เห็นความดีของลูก แต่ก็ดีกับลูกไม่ได้สักทีติดการพนันลูกจะเจริญพอจะเริ่มมีสตุ้งสตังบ้าง ก็ต้องไปขนเงินมาใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่ไปเพราะไปติดการพนันเสียจนงอมแงม พี่น้องท้องเดียวกัน ไปติดอยู่ติดยาติดคุกติดตารางพี่น้องก็ต้องไปไถ่ตัวไปเสียเงินเสียทองก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านั่นแหละ มันก็เป็นไปได้สองอย่างนั่นแหละ เป็นไปได้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเก่าด้วยเป็นไปได้ทั้งเหตุปัจจัยใหม่ที่เรามีชีวิตต่อกันและกันด้วย ก็เท่านั้นเอง บางคนไม่ได้ค้าอยู่ค้ายาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรแต่ก็ยังถูกใส่ความ จนกระทั่งติดคุกติดตารางก็ตั้งมากมายเยอะแยะ เราไม่รู้หรอกโยมว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมาในรูปแบบไหน เราไม่รู้หรอกโยมว่าปากปาใสน้ำใจเชือดคอ ของคนที่คิดว่าเราดีกับเขาและเขาจะดีกับเราไม่รู้หรอกโยมว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาจะดีกับเราหรือไม่ดีแต่ใจเราก็ต้องดีไว้นะโยมให้ต้นทางดีไว้เสียก่อน ให้ใจเราดีไว้เสียก่อนเขาจะใจร้ายใจเลวมันก็เรื่องของเขาเขาก็เจ็บเองเขาแต่เราจะไม่เจ็บแล้ว เราจะไม่เล่นเกมกรรมนี้ต่ออีกแล้ว พอแล้วโยม เหนื่อยแล้ว หลายคนบอกเหนื่อยแล้ว แก่งแย่งกันแทบตายสุดท้ายก็ได้แค่ผ้าห่อศพไปผืนเดียว แก่งแย่งกันแทบตายสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรติดมือไปเงินหนึ่งบาทใส่ปาก สัปเหร่อก็ยังควักไม่ให้กลืนคิดแล้วหน้าขมขื่นต้องมานอนผ้าสองผืนพอปิดกาย ครั้นพอคนเผลอยังมีคนมาลักขโมยแก้เอาผ้าม่วงผ้าแพรของศพไปเที่ยวเร่ขายศพนั้นต้องมานอนชุดเดียวกันทั้งวันเกิดวันตายสุดท้ายก็ต้องมานอนเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลทโยมอภัยให้เขาซะมันจะได้จบจบกันไป มันอาจจะรู้สึกหมั่นเคี้ยวหน่อยแม้ทำเราเหลือเกินเรายังไม่ได้แก้แค้นไม่ต้องแก้แค้นหรอกโยมให้มันจบจบไป ถ้ามันไม่จบที่เรามันไม่ได้เบาที่สุด มันต้องจบที่เราแล้วมันจะเบาที่สุดจะให้จบที่เขาเขาไม่จบ บางคนไม่จบไม่เป็นไรจบที่เราก็แล้วกัน บางครั้งก็ต้องยอมนะโยมต้องยอมถ้าไม่ยอมไม่จบ ถ้าอยากให้หนังเรื่องนี้มันจบ อยากให้ละครชีวิตความเจ็บความช้ำมันจบนะก็ต้องจบที่เราแล้วมันจะเบาที่สุดจริงๆ ขอให้เราทุกท่านมีเมตตากันท่านโยมนะ เมตตากันไว้หวังดีกันไว้ และชีวิตเราจะมีแต่ความเจริญ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 บัดนี้เราท่านทั้งหลายนะก็ได้สร้างบุญกุศลร่วมกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ขอให้เจริญเจริญนะโยมนะ ตั้งใจ กราบพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยะคุณังอหังวันทามิ สาธุ อ่ะก็ช่วยสังคมกันต่อไปนะโยมนะ ช่วยเหลือเขาเท่ากับเราได้ลดกิเลสในตัวเราไปด้วยในตัว